สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับอาจารย์ซุ้ยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงตัว e-meeting นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีความรู้นะคะเกี่ยวกับตัว e-document แล้ว e-signature นะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจค่ะกับ e-meeting มากขึ้นค่ะ ก็อยากจะถามว่าตัว e-meeting เนี่ยค่ะคืออะไรแล้วก็ใช้ในกรณีไหนบ้างคะ
ครับผมอันนี้ครับก็อาจจะต้องขออ้างตัวพระราชกำหนดนะครับเรามีพระราชกำหนด e-meeting อยู่ฉบับหนึ่งนะครับซึ่งพระราชกำหนดเนี่ยครับก็จะบอกเอาไว้ว่าการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับมันหมายถึงการประชุมที่กฎหมายบอกให้ทำคือกฎหมายบอกว่าต้องประชุมและเราจัดการประชุมอันนั้นน่ะโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประชุมที่กฎหมายบอกให้ประชุมมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับการประชุมสมาชิกสหกรณ์การประชุมคณะกรรมการพวกนี้ครับถ้าเราเอามาจัดในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเข้าข่ายของกรณีของการเป็น e-meeting ครับ
อืม
แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับก็คือตัวกฎหมายเนี่ยจะบอกไว้ว่าไม่ให้บังคับใช้กับการประชุมของ ทางสภาครับผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาไม่ให้ใช้กับการประชุมเพื่อจัดทำคำพิพากษาอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะแล้วตัวการประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะจำเป็นไหมคะว่าที่จะต้องออนไลน์ทุกคนเลย
ไม่ได้จำเป็นเลยครับเราสามารถที่จะทำได้ทุกรูปแบบนะครับว่าเราจะออนไลน์ทุกคนหรือว่าออนไลน์บางคนจะแบบไฮบริดก็ได้ครับมีคนมานั่งประชุมรวมกันสัก 5-6 คนแล้วที่เหลือก็
ก็ออนไลน์
ออนไลน์ก็ได้หรือว่าทุกคนจะออนไลน์หมดเลยก็ได้เหมือนกันครับได้ทุกแบบครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนผสมกันได้คละกันได้นะคะถ้าองค์กรเนี่ยอยากจะใช้ตัว
ใช่ ใช่แล้วครับ
e-meeting เนี่ยค่ะให้เหมือนรอบคอบสอดคล้องกับตัวกฎหมายเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับผมสำหรับประเด็นนี้นะครับผมขออนุญาตแยกอธิบายเป็น2ส่วนนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการจัดประชุมครับคือการจัดประชุมก่อน นะครับในมุมของการจัดประชุมนะครับมันจะมีมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับซึ่งมาตรฐานตัวนี้ครับก็จะบอกเอาไว้ว่าโอเคการจัดประชุมเนี่ยคุณควรจะต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆครับว่า ขั้นตอนขั้นต่ำมันมีอยู่7ขั้นตอนครับที่จะต้องทำอย่างแรกเลยคือจะต้องให้มีการแสดงตนของผู้เข้าร่วมประชุมครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาประชุมกันแบบเห็นหน้าเราก็จะเห็นหน้ากันอยู่แล้วว่าใครมาเข้าร่วมประชุมใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็น e-meeting ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงเพราะเราไม่ได้เห็นว่าใครเป็นคนเดินเข้ามาร่วมประชุมกัน
อืม
ก็เลยจะจำเป็นที่ต้องมีขั้นตอนของการแสดงตน
อืมค่ะ
ก็ถ้าเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดก็คือเปิดกล้องเปิดไมค์สวัสดีครับผมศิรินัทครับอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นการประชุมแบบคนเยอะๆ100คน200คนอาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
ก็สามารถใช้เทคโนโลยีในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนเข้ามาช่วยได้เหมือนกันครับ
อืม
ขอแค่บอกให้ได้ว่าใครเป็นผู้เข้าร่วมประชุม นะครับอันดับต่อไปก็คือเรื่องของการสื่อสารการมีปฏิสัมพันธ์กันครับซึ่งอาจจะเป็นเสียงอย่างเดียวหรือทั้งภาพและเสียงก็ได้อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับเราทำเป็น
ค่ะ
e-meeting มันก็ต้องมีภาพกับเสียง
ค่ะ ค่ะ
ครับต้องเห็นให้ได้ เรื่องที่3คือเรื่องของเอกสารประกอบการประชุมครับว่าเราจะต้องสามารถทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเข้าถึงเอกสารประกอบการประชุมให้ได้ครับเพราะว่าต่างคนต่างอยู่บ้านของตัวเองเนี่ยครับมันก็ต้องเข้าถึงเอกสารให้ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ประเด็นที่ 4 คือเรื่องของการลงคะแนนครับการลงคะแนนในกรณีที่เป็นการประชุมที่มันจะมีการลงคะแนนครับไม่ว่าจะเป็นลงคะแนนเปิดเผยลงคะแนนลับก็ตาม ก็ต้องจัดให้มันมีการมีรูปแบบมีกลไกในการลงคะแนนได้ ปัจจุบันทาง ETDA ของเราก็ได้ออกตัวข้อเสนอแนะมาตรฐาน e-voting เอาไว้ด้วยเหมือนกันครับสามารถไปดูได้ครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการเก็บข้อมูลหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับอันนี้ครับเช่นการบันทึกเสียงบันทึกภาพและเสียงหรือข้อมูลหลักฐานอื่นๆครับเราอาจจะต้องเป็นที่จะต้องเก็บตรงนี้เอาไว้เป็นหลักฐานประกอบการประชุมด้วย
อืม อืม
เหมือนกันอีกเรื่องนึงครับอันที่6นะครับจะเป็นการเก็บ ข้อมูลจราจรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้เข้าร่วมประชุม ศัพท์ยากมาอีกแล้วใช่ไหมครับข้อมูลจราจรอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ครับหมายถึงว่าเป็นข้อมูลในเชิงระบบครับเป็นข้อมูลในเชิงเทคนิคที่บอกได้ว่าใครเป็นผู้เข้าร่วมประชุม อาจจะเป็น username กับ password เป็นข้อมูล content อะไรก็ได้ที่บอกว่าใครมาเข้าร่วมประชุมเมื่อไหร่เข้าห้องประชุมกี่โมง ออกจากห้องประชุมกี่โมง
อืม อืมค่ะ
ก็เหมือนเวลาเราไปประชุมแบบไปด้วยตัวเป็นๆใช่ไหมครับเราต้องไปเซ็นชื่อใช่แล้วเราก็เดินเข้าเดินออกนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะต้องเซ็นชื่อค่ะ
record ในส่วนนั้นครับ
อาค่ะ
อันสุดท้ายประเด็นสุดท้ายครับที่จำเป็นที่จะต้องมีก็คือเรื่องของการแจ้งเหตุขัดข้องในระหว่างการประชุมครับเพราะว่าพอมันเป็น e-meeting แล้วถ้าสมมติว่ามีเหตุขัดข้องแล้วเข้าประชุมไม่ได้อะไรก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นก็เลยควรที่จะต้องมีระบบการรับแจ้งเหตุตรงนี้ด้วย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นในมุมของการจัดประชุม e-meeting
โอ้ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมของระบบครับก็จะมีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับแยกออกจากกัน เป็นมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศของระบบควบคุมการประชุมก็คือเป็นพูดตรงๆก็คือเป็นมาตรฐาน security ของระบบที่ใช้ทำ e-meeting
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของทางผู้ให้บริการระบบและที่เขาจะต้องเข้ามาดูเข้ามา take care ในส่วนนี้นะครับหลักๆแล้วมาตรฐานเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ security อย่างแรกเลยคือเรื่องของการรักษาความลับครับอันที่2ก็คือการรักษาความครบถ้วนถูกต้องนะครับอันที่3ก็คือการรักษาสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อืมค่ะแล้วตัว e-meeting กับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะครับทางกรมบัญชีกลางได้ออกแนวทางปฏิบัติมาตัวหนึ่งครับชื่อว่าแนวทางการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับงานจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐโดยเฉพาะครับโดยที่ตัวแนวทางปฏิบัติเนี่ยครับก็เขียนเอาไว้ชัดเจนครับว่าคุณสามารถที่จะจัดประชุม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงครับจะเขียนเอาไว้ว่าเฉพาะกรณีการประชุมพิจารณาเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการนำเสนองานหรือการประชุมพิจารณาพัสดุ ที่ไม่จำเป็นนะครับต้องจับต้องหรือตรวจรับทางกายภาพของตัวพัสดุที่ส่งมอบครับ
อืมค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นต้องไปจับของไม่จำเป็นต้องไปตรวจรับสิ่งที่มันเป็นในเชิงกายภาพก็สามารถใช้ได้ครับ
ค่ะก็เป็นความรู้นะคะที่อาจารย์ซุยได้มาพูดให้ฟังนะคะเกี่ยวกับตัว e-Office นะคะแล้วก็พรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะแล้วก็ในหลากหลายองค์กรนะคะจะได้นำความรู้ส่วนนี้นะคะไม่มากก็น้อยไปใช้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะติดต่อหรือโทรสอบถามทาง ETDA ได้โดยตรงเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ซุยมากๆนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราค่ะแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ